เกิดภพใดชาติใดก็ตามในปัญจโวการภูมิก็ประกอบไปด้วยขันธ์ห้าใช่ไหม รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ รูปขันธ์ ประกอบด้วยอะไรบ้างภูตรูปและอุปาทายรูป เพราะฉะนั้นไปที่ไหนพ้นธาตุดินมีไหม เป็นเทวดาพ้นธาตุดินน้ำลมไฟไหมไม่พ้น เป็นพรหมพ้นจากธาตุดินน้ำลมไฟไหม ไม่พ้น เป็นเทวดาก็คือมหาภูตรูปที่มีสมุฏฐานจากกุศลจิตอย่างดีหน่อยเท่านั้นเอง ไปเกิดเป็นพรหมก็เป็นมหาภูตรูปที่เกิดเป็นผลของฌานจิตเท่านั้นเอง มันก็คือมหาภูตรูป ทุกภพก็คือมหาภูตรูปหมด เมื่อมีมหาภูตรูปสีสันของมหาภูตรูปที่เราเรียกว่าเลวยาปณีตละเอียดละออก็คือมหาภูตรูปนั่นแหละ มหาภูตรูปนั้นพระองค์จึงแสดงว่าสิ่งเหล่านี้เหมือนอสรพิษคบไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ทุกอย่าง เชื่อไม่ได้ ฉะนั้นวิบากและกรรมชรูปก็จะเกิดขึ้นวิบากกรรมชรูปเหล่านี้ก็คือชาติชราพยาธิมรณะซึ่งมีตัณหาเป็นสะพานเชื่อมให้ สะพานเชื่อมกรรมก็ให้ผลสะพานเชื่อมกรรมก็ให้ผล จนกว่าจะพิจารณาว่าอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ มีโทษหรือไม่มีโทษ มีโทษไหม มีโทษนะโทษของอุปาทานขันธ์ห้าคืออะไร มรณะห้ามหันไง ชราห้อมล้อมเนี่ยก็คือโทษใหญ่ๆเลย แล้วโรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในตรงนั้นเนี่ยมีเท่าไหร่ ส่วนไหนบ้างที่ไม่มีโรคอยู่เลยในร่างกายเลยนะเบื้องบนตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ส่วนไหนที่เชื่อได้ที่สุดเลย ไม่มีบกพร่องดีที่สุดเลยตั้งแต่คบกันมาเนี่ยมีไหม ในร่างกายของเราไล่เลยนะโอ้โหตรงนี้เชื่อถือว่าเป็นสาระที่สุด ยังเชื่อว่าฟันเนี่ยแข็งที่สุดแล้วนะก็ถูกถอนเลย ส่วนอื่นๆไม่ต้องพูดถึงเลย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาพระองค์จึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้เหมือนเป็นอาพาธ อ่ะเป็นอาพาธ อาพาธก็คือป่วยไข้ นั้นโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นตัวรูปซึ่งเกิดเป็นโรคเนี่ยนะเมื่อกระทบกับโพธพารมเกิดกายวิญญาณเข้าอันกายวิญญาณอันนั้นก็ชื่อว่ามีโรคอยู่ด้วยโรคอยู่ด้วย โรคตาปั๊บจักขุวิญญาณเกิดมันก็ชื่อว่ามีโรคอยู่ด้วย นะโรคหู โสตวิญญาณก็ชื่อว่ามีโรคอยู่ด้วยโรคจมูกฆานวิญญาณก็ชื่อว่ามีโรคอยู่ด้วย ลิ้นมีปัญหาชิวหาวิญญาณก็ชื่อว่ามีโรคอยู่ด้วย กายประสาทะทั่วสารพางกายไม่ดี ก็คือโรคด้วย ภวังคจิตที่หล่อเลี้ยงถึงความเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ต่างๆเนี่ยนะ ภวังคจิตเหล่านั้นก็มาจากผลของกรรม แล้วบุญที่เราทำแล้วเรารู้หรือว่าเราทำไว้มากขนาดไหน นะว่าภวังคจิตของเราจะสืบเนื่องได้ยี่สิบปีสามสิบสี่สิบห้าสิบคือไอ้ที่ผ่านมาถือว่าได้แล้ว แต่สิ่งที่พระองค์บอกว่า สถานที่ทอดทิ้งร่างกายของสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีใครรู้สถานที่ตายไม่รู้อายุที่จะเหลืออยู่อีกก็ไม่มีใครรู้